เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมกับตันนะครับจะมาทำเป็นทวนนะครับร้อยหกสิบนะครับจะทำสิบสองในสองชุดนี่แหละนะครับเดี๋ยวลองเราจะหยอดไปจนกว่ามันจะติดครับเอาอาทิตย์ละสองใบครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันวันวันศุกร์เนาะนะครับ อ่ะก็ ตัวนี้เป็นยันใหม่นะครับซึ่งราคาตอนนี้เท่ากันนะครับยันใหม่แล้วก็ยันเก่านะครับ มาจากร้านของพี่กิฟต์รจนานะครับนี่เลยนะครับนี่ร้านเจ๊กิฟต์เนาะ นะครับก็เอ่อตอนนี้นะครับพี่กิฟต์ก็ ราคาตามช็อปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองข้ามหรือบวกสิบเอ็ดเหมือนผมเนี่ยสามารถติดต่อกับพี่กิฟต์ไปได้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ทริคไม่มีอะไรมากครับ ดวงล้วนๆครับทุกคนนะครับ บางท่านอาจจะกดสองใบติดเลยก็ได้แต่บางท่านอาจจะ ไม่ติดเลยก็มีนะครับซึ่งผมมาเป็นบ่อย นะครับการ บวกสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันยากครับ ต้องใช้จำนวนเข้าแลกเยอะ นะครับอ่ะสบคือการดูหินนะครับผมก็มองว่ามันก็เป็นการแบบคนที่ชอบแล้วกันครับ คนที่ชอบ ชอบแบบไหนกดแบบนั้นเลย นะครับ ประมาณนั้น อ่ะถ้าผมจะลองล่อหินก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ <coughs> หินแบบว่า เออ โอเคครับลองดูครับ
당연한 일 아 닌가?
โอเคครับติดสิบเอ็ดแล้วนะครับ สิบสองต่อเลยไหม โอเคครับ ไปโอเค
실 패했군.
ไม่ติดทุกคนนะครับเออ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การบวกสิบ สองนะครับโอ้โหไม่ติดนะ เฮ้ยเสียดายว่ะทุกคน
A few moments later.
มาทุกคนผมย้ายห้องว่ะ <laughs> ผมขอผมขอลองอีกสักสองใบแล้วกันครับ <coughs> นะ <coughs> อีกสักสองใบครับ <laughs> เออมันจะไม่ติดให้ผมเลยเหรอวะไอ้ทวนเล่มนี้มันทำยากจังอะ ทุกคน ทำยากจัดเลยเนี่ยไอ้ทวนเล่มเนี้ย เออขอสิบสองหน่อยครับพี่ ยากจังวะทุกคน ปั๊บ ผมรู้สึกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แหละ โอเคครับ เป็นแบบนั้นทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวรอถ้าสิบสองติดนี่คือจบงานเลยนะทุกคนนะครับ จบงานเลยนะ ไม่ต้องมานั่งตีอีกแล้วครับโอ้ มันต้องเข้าแบบฟื้บๆอ่ะ <coughs> เข้าแบบฟื้บๆ โอเคครับสิบสอง
สัพเพ สัตตา อเวรา หนตุ
난 일 아닌가?
โอเค จบแล้วทุกคน โอ้โห โอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง IronHide Official ด้วยนะครับผม ใครที่อยากจะได้บวกสิบสองแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อไปที่พี่กิฟต์รจนาได้เลย นะครับผมสำหรับนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนทุกท่าน สวัสดีครับ